สวัสดีครับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับสื่อการสอน Reaper Audio นะครับ อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้จะพาไปทำสิ่งที่ยากรองลงมาจาก อี คิว นั่นก็คือ Compressor นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะพาไปทำ Compressor ผมจะพาไปทำบางอย่างนะครับ ซึ่งมือใหม่อาจจะได้เจอนะครับ ตอนที่ลงโปรแกรม Reaper นะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้ครับ
หนึ่งวีไทโคนแอดดิพีดัสสองวงเล็บวีไทโคนแอด
เนี่ยนะมันจะอ่าน วี เอส ที วี เอส ไทย วี เอส อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ คือการที่มันอ่านอย่างนี้มันจะทำให้เราหาปลั๊กอินได้ช้านะครับ คือก็จะพิมพ์หามันก็จะช้านะครับ
วีวีไทโคนแอดวีไทโคนเบสิกวีไทวงเล็บเปิดฟอร์โค
นี่ฮะ
วีไทโคน
สมมติ Active Dump เนี่ย
ไทยวงเล็บเปิด English วง
มันขึ้นจากกับตัว A ใช่ไหมผมกดตัว A มันก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันอ่าน วี เอส ที
วีไทโคนเบสิก
นะครับ การที่เราไม่อยากให้มันอ่าน วี เอส ที เนี่ย เราไปทำอย่างนี้ครับ ก่อนอื่น ให้ทุกท่านตามผมมานะครับ กด Alternate O ครับ
Auto Float New F X Windows หนึ่ง Off
Auto Float นะครับ อ่ะ เลื่อนลูกศรลงไป
F Show F P S Show F
สามครั้งครับ เลื่อนลูกศรลงไป สามครั้งนะครับ ไปหาคำว่า
Show F X List Menu
Show in เอฟ เอ็กซ์ List Submenu นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาครับ
Default F X Preset D หนึ่ง off เจ็ด
จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปหนึ่งที
Plugin Type Prefix Check P เจ็ด off เจ็ด
Plugin Type Free Peak อะไรนี่นะฮะ
D Plugin Type Prefix Check P เจ็ด off เจ็ด
เนี่ยมันเช็คอยู่นะครับ ให้ติ๊กออกนะครับ Enter ครับ
Insert word
เรียบร้อยนะครับ อ่า คราวนี้ลองเลื่อนดูนะครับ
At D P ดัสสองวงเล็บเปิด F L N body
จากนี้ก็กดได้แล้วครับ ตัว A ตัว B ตัว C อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า สมมติว่า Contact นะครับ
K Contact วงเล็บ
นี่นะ มีนะฮะ โอเค จากนั้นเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็จะ import เพลงเข้ามาเหมือนเดิม
อิมหนึ่ง dot ไทยวงทุกเวลา dot
เหมือนเดิมนะครับ เพลงเดิม
อันอิมไทยวงเล็บเปิดหนึ่งเม็ดเพล
อยากให้เธอได้รู้
สต็อป
โอเคนะครับ แล้วก็เราจะ add เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กดตัว F ครับ
หนึ่งทุกเวลาหนึ่ง I F F ทูหนึ่งทุกเวลาไดล็อกฟิลเตอร์โค
จากนั้นก็ไปหา Cockos นะครับ
หนึ่งวิดีโอโปรเซสพรีวิวเลเวลหนึ่งคอคสี่
ตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ Cockos แล้วนะครับ
หนึ่ง
เมื่อกี้ถ้าเรายังไม่ตั้งให้มันไม่อ่าน วี เอส ที เราสามารถไปพิมพ์ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเลิกอ่าน วี เอส ที แล้วนะครับ เรากดตัว R ไปหาได้เลย โอเค กดตัว R ครับ
R รีคัตวงเล็บเปิดคอก R รีคัตวงเล็บเปิดคอกโควงเล็บปิด
นี่ฮะ Compressor ของ Reaper จะชื่อว่า Recom นะครับ Recom
รีรีคอมวงเล็บเปิดคอเข้าวงเล็บปิดสี่ off สามสี่สี่
Recom นะครับ เราจะเอาปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็ Enter เข้ามา
F F โคนแท็หนึ่งทุเว
อ่ะ จากนั้นเราจะไปดู ยู ไอ ของมันก่อนนะครับ กดตัว F ครับ
หนึ่งทุเวลาหนึ่ง
ตัว F นะครับ
F F
เหมือน อี คิว เลยนะครับ กดตัว F แล้วก็กด เอฟ หก ครับ
Property Head D B M S Tag โคน
อ่ะ ดูนะฮะว่า Compressor มีปุ่มอะไรให้เราปรับบ้างนะครับ
Threshold Signal
อ่ะ ปุ่มแรกที่เจอนะครับก็คือ Threshold นะครับ Threshold คืออะไรครับ Threshold คือการที่เราตั้งให้ Compressor มันเริ่มทำงานนะครับ สมมติว่าเรามีเพลงแล้วเราตั้งให้มันทำงานที่ลบยี่สิบสี่นะครับ เราก็ไปตั้งให้มันไปลบยี่สิบสี่นะครับ Compressor ถึงจะเริ่มทำงานนะครับ ถ้าต่ำกว่าลบยี่สิบสี่ไม่ทำงานนะครับ ต่อไปครับ
Edit Threshold Signal
อันนี้ slider นะครับ เลื่อนไปเลยครับ
ห้าศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์จุดศูนย์
อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ อยู่นะครับ อันนี้ก็คือ Compressor ไม่ทำงานเลยนะครับ
Edit Select ห้าศูนย์จุดศูนย์
เอาเราจะพิมพ์ก็ได้นะครับ เราจะพิมพ์ลบยี่สิบก็ได้นะครับ พิมพ์ตัวนี้ก็ได้ หรือจะ slider ก็ได้ครับ ต่อไปครับ
เอ็น วี โอ เก้า P คอมคอน P คอมซิเดอร์
อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องโฟกัสนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสที่ไม่กี่ปุ่มนะครับ โอเค แท็บไปครับ
Edit Select ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
อ่ะ แท็บไปครับ
Attack Signal สามจุดศูนย์
อ่ะ Attack นะครับ Attack ก็คือความเร็วของการทำงานของ Compressor นะครับ ว่าจะให้มันทำงานทันทีไหม ถ้าตั้ง Attack ไว้ที่ศูนย์เนี่ย มันทำงานเลยนะครับ เมื่อถึงลบยี่สิบสี่ แตะลบยี่สิบสี่ปุ๊บทำงานเลยนะครับ อ่ะ แท็บไปครับ
Edit Select สามจุดศูนย์
พิมพ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ แท็บไปครับ
Release Signal หนึ่งร้อย
Release ก็เหมือนกันนะครับ Release ก็คือให้มันปล่อยนะครับ สมมุติ Compressor มันทำงานแล้ว เมื่อมันทำงานเสร็จแล้วเนี่ยให้มันปล่อยเลยไหมนะครับ สมมติ
Edit Select หนึ่งร้อย
อันนี้มันอยู่ที่หนึ่งร้อย millisec นะครับ ก็คือเสี้ยววินาทีนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเสี้ยววินาทีนะครับ หนึ่งร้อย millisec นะครับ ก็คือให้มันทำงาน มันจะนับไปก่อนถึงหนึ่งร้อยนะครับ มันถึงจะปล่อยนะครับ เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แท็บไปครับ
Auto Release Check Box Not Check
Auto Release อันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ แท็บไปครับ
Ratio Signal หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
Ratio Ratio ก็สำคัญเหมือนกันครับ Ratio นี่คืออัตราส่วนนะครับ สมมุติเราตั้ง Ratio ไว้ที่ สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ การที่ Compressor จะทำงานได้นะครับ เราต้องตั้ง Ratio ตั้งแต่ สอง ขึ้นไปนะครับ Compressor ถึงจะทำงานนะครับ ถ้า หนึ่ง ไม่ทำงานนะครับ สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ เสียงออก หนึ่ง หน่วย เสียงมา หนึ่ง หน่วยนะครับ ผลที่ได้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาหารกันเอานะครับ เป็นคณิตศาสตร์ที่หนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าก็ตั้งตั้งแต่ สอง ขึ้นไปนะครับ Compressor ถึงจะทำงานนะครับ Ratio ตรงนี้นะครับ จะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ประมาณ สอง หรือ สี่ หรือ ห้า หรือ สิบ ต่อ หนึ่ง ก็ได้นะครับ ตั้งได้หมดนะครับ แต่ต้องตั้งให้พอดีพอดีนะครับ อย่าตั้งให้มันเกินนะครับ มันจะทำให้แบบเสีย dynamic เอาได้นะครับ
Edit Select หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอเคนะครับ แท็บไป
มี Signal ศูนย์จุด
โอเค นี่ก็คือความ smooth ของเสียงนั่นเองครับ เอาเป็นว่าก็เอาแค่ attack release threshold กับ ratio ก็พอนะครับ พื้นฐานตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ Compressor คืออะไรครับ Compressor ก็คือความดังเบาของเสียง ไม่ใช่ volume นะครับ ตรงนี้คือ dynamic ของเสียงนี่เองนะครับ ให้เสียงมันคงที่มากขึ้นนะครับ ไม่ให้เสียงมันดังบ้างเบาบ้างนะครับ สมมติว่าเสียงมาดังนะครับ Compressor ก็จะกดลงนะครับ ให้มันพอดีพอดี ไม่ให้มัน peak จนเกินไปนะครับ โอเคนะครับ พารามิเตอร์ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ
หนึ่ง
ไปดูที่พารามิเตอร์กันบ้างนะครับ
F F parameter dialog pack ศูนย์รัฐทรีโช
อันนี้จะโฟกัสที่ threshold ผมจะเล่นเพลงแล้วก็ลองปรับดูอ่ะ
รัฐทีโอ
เราต้องไปปรับ ratio ก่อนนะครับ
value โค
เลื่อนมาที่ ratio แล้วก็ page up ขึ้นไปเลยครับ
สองจุดเก้าแปดโคนหนึ่งสองสองจุดเจ็ดแปดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่เก้าห้าโคนหนึ่ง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 สองจุดศูนย์สองจุดหนึ่งเก้า
สองจุดหนึ่งเก้า นะครับ ตอนนี้อ่ะผมตั้งเอาที่ สองจุดหนึ่งเก้า แล้วกัน
สองสองจุดหนึ่งเก้าโคนหนึ่ง
โอเค จากนั้นลองฟังเพลงดูก่อน
พา เพ
อยากให้เธอได้รู้
stop
โอเค ผมจะไปจุดที่ดังที่สุดของเพลงนะครับ
บาหนึ่งร้อยสิบบาหนึ่งร้อยสิบ
ผ่านมาได้รักได้ดูแล
เพ
ไม่เคยคิดทอดทิ้ง
stop
โอเคนะครับ อันนี้คือจุดที่ดังที่สุดของเพลงนะครับ โอเค เราจะกดไปที่พารามิเตอร์ใหม่นะครับ
หนึ่ง
กดตัว P
F F พารัฐทีโอเมเปิดหนึ่งทีโชเม
Threshold นะครับ
value
ผมจะเอาที่ลบ
มินิฟมินิฟเจ็ดจุดหนึ่งดีมินิฟแปดจุดมินิฟยี่สิบเอ็ดจุดมินิฟสิบมินิมินิฟมินิฟยี่สิบแปดจุดศูนย์ดีบีมินิฟยี่สิบเอ็ดจุดเก้าดีบี
สักลบยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับ
พา
แล้วก็
รัฐแอดแท็กรีวงเล็บแอดแท็ก
attack
value สามสามจุดศูนย์ m
สามจุดศูนย์ แล้วกัน อ่า ผมเอาศูนย์เลยแล้วกัน
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ m
โอเค
พารีวง
release นะครับ ผมจะเอาที่
value ศูนย์ m ห้าสี่ m ห้าศูนย์ m ห้า m
ห้า
ศูนย์ m
นะครับ
ยี่ยี่สิบห้า m สามสี่ m หนึ่งร้อยสามสี่ m ศูนย์ m ห้า m สี่ห้า m ศูนย์ m ห้า m
เอา ห้า เอฟ เอส แล้วกันนะครับ
ศูนย์ห้า m
คราวนี้ลองฟังดู
เพ
านมาได้รักได้ดูแล ไม่เคยคิดทอดทิ้ง
stop
เห็นไหมฮะ มันจะทำให้มี dynamic มากขึ้นนะครับ
พารามิให้คำวงเล็บเปิดสี่วงเล็บรีวงเล็บเปิดให้ขับวงเล็บเปิดห้าวงเล็บปิดดาวแฮวงเล็บเปิดฮีแฮวงเล็บเปิดเจ็ดวงเล็บไซวงเล็บเปิดแปดออดอินวงเล็บเปิดได้วงเล็บเปิดเวทวงเล็บเปิดสี่เอ็ดได้วงเล็บเปิดสิบแวลูพารามิเตอร์เวทวงเล็บเปิดสี่เอ็ดวงเล็บปิดเพ
านมาได้
แวลู อินดีบีแฮหกจุด
ได้ดูแล
stop
ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ ไอ้เวทนี่คือมันจะเป็นเกณฑ์นะครับ เราจะเอาเสียงมาทดแทนนะครับ ถ้าเรากดลงไปแล้วเสียงมันจะเบาลงนะครับ
เพ
มาได้ร
แฮห้าจุดแปด
กได้ดูแล
ห้าศูนย์จุดห้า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 หนึ่งจุดสาม ดี บี
ไม่เคยคิด
Stop
อันนี้เราเลือกลูกศรขึ้นมาหาลงมาหา wet นะครับ
ห้าและได้เวทวงเล็บเปิด
นะฮะมันจะมี wet กับ dry ตรงนี้นะครับ
Filter ที
ก็ปรับเอาได้นะ ครับ
R M S วงเล็บเปิดสิบนี่วงเล็บเปิดสิบ
นี่ก็คือความ smooth นะครับ แล้วแต่จะปรับนะครับ
แวลศูนย์จุดหนึ่ง D ศูนย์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 จุดสามห้าและ Auto Make Up เอวงเล็บเปิดสี่
นะฮะ auto make up gain นะครับ
Auto Release วงเล็บเปิด Auto Make Up เอวงเล็บเปิดสี่ห้าวงเล็บปิด
make up gain นี่คือความดังนะครับที่ Compressor มันกดลงไปนะครับ ให้มันเอาเสียงมาทดแทนเราได้นะครับ
ออตเกาคีแอทแท็บเดพีแคทโมพิชแนลมีพีอินเด็กวงเล็บเปิด บายแฮวงเล็บเปิดเวทวงเล็บ
ก็หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกท่านลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อ่าผมลองปิดนะครับ เปรียบเทียบระหว่างการใส่ Compressor กับไม่ใส่ Compressor ดูนะครับ ปิดก่อน
F F บายแฮ
านมาได้รักได้ดูแล
Stop
จะดังนะครับอ่ะเปิดบ้าง
F F F
โอเค
English
มาได้รักได้ดูแล
อ่ะปิดครับ
มา
ปิดครับ
F F บาย
ไม่เคยคิดทอดทิ้ง และจะเป็นแบบ
อ่ะเปิดครับ
นี้ไปทุกเวลา
F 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 บาย F F F Stop
เห็นไหมฮะ มันก็จะต่างกันอยู่นะครับ มันจะเห็นได้ชัดในตอนที่เรา mix เพลงนะครับ ก็ไอเรื่องนี้ไว้เจอกันในตอนที่ mix เพลงนะครับ เราจะได้ใช้กันแน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาสั้นๆนะครับ ตอนนี้ไม่ยากนะครับ ลองไปปรับกันดู ไม่มีสูตรตายตัว แล้วก็อย่าปรับตามผมนะครับ ให้ทุกท่านไปประยุกต์ใช้เองนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีทฤษฎีนะครับ เพียงแค่มาบอกว่าปุ่มนี้คืออะไรนั่นเองนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในบทต่อไปครับ สวัสดีครับ